วิธีการตั้งค่าขนาดภาพในกล้องนะครับ ตั้งอย่างไร แล้วก็ขนาดแต่ละขนาดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผม fatanStudio คลิปนี้เช่นเคยจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการใช้กล้องแบบง่ายๆ สไตล์มือใหม่แบบเรากันนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าภาพนะครับ เมื่อเรายกกล้องขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูนะครับ คุณภาพของภาพนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม มันจะมีตรงนี้บนสุดก็คือเป็นไฟล์ RAW นะฮะ ตั้งค่าไฟล์ RAW เนี่ยมันก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่วางแผนไว้ละ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะนำภาพมาแต่งเพิ่มเติมในโปรแกรมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าความหมายของสัญลักษณ์ตัว L เอยตัว M เอยตัว S เอยเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ L เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า large หรือว่าขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เป็นภาพที่เป็นตัว L เนี่ยมันแปลว่าภาพที่เรากำลังเลือกขนาดภาพที่เรากำลังเลือกเนี่ยเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่นะฮะผมส่วนตัว M นะครับก็คือขนาดภาพที่เป็น medium นั่นเองนะครับ อันต่อไปมาดูกันเลยนะครับS ก็คือ small นะครับเห็นไหมแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันก็มีโชว์ด้วยนะครับว่าขนาดที่เรากำลังถ่ายเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยแล้วแบบเราดันพา memory card แบบ ความจุน้อยๆ4กิกอย่างเงี้ย8กิกแล้วเรายังอยู่อีกนานอย่างเงี้ยฮะเรายังเที่ยวอีกนานเนี่ยเราก็อาจจะลองปรับเป็นแบบขนาดภาพที่เล็กลง เพื่อที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยถ่ายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเป็นขนาดภาพที่ใหญ่ large เนี่ยจะทำให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยได้น้อยลงนะครับแต่ขนาดภาพก็จะใหญ่ตามนะครับผมแต่เมื่อไหร่ที่เราปรับให้ขนาดภาพเล็กลงเนี่ยแน่นอนว่าพื้นที่ในการใช้สอยเนี่ยก็จะใช้ได้มากขึ้น เพราะว่าแต่ละภาพของเราเนี่ยมันใช้พื้นที่น้อยลงใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีอะไรเทคนิคดีๆมาแชร์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ